บอกชื่อนามสกุล วันนี้เป็นวันดี เป็นวันมงคลฤกษ์แล้ว ข้าพเจ้าพร้อมลูกหลาน และบริวาร ตั้งจิตตั้งใจ ปลูกบ้านหลังงาม เรือนไทยหลังใหญ่ ยกให้เป็นกรรมสิทธิ์ แก่ท่านเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าปู่เจ้าย่า เจ้าป่าเจ้าเขา ที่ปกปักรักษา ผืนดินแปลงนี้ ขอท่านโปรดรับ บ้านหลังนี้ด้วยเทอญ เมื่อรับแล้ว จงอำนวยอวยพร ให้คนอยู่อาศัย ได้อยู่เย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงาน ประสบความสำเร็จ ในการดำเนินชีวิต และมีโชคมีลาภ สาธุ สาธุ สาธุอ่ะเจโย
อันนี้คือการซื้อที่นะคะด้วยเงิน
เจโยไม่เจ๊ให้เขาก่อน
เจ็ดบาท
ให้ผู้ชายให้เจ๊ให้เขาให้สามีก่อนเออ
ค่ะ
สามีวางเลยค่ะ
อันนี้คือการวางเงินนะคะ
โอเค อ่ะสามีโยก
เพื่อที่จะซื้อที่ให้กับท่านเจ้าที่เจ้าทางนะคะ ก็เป็นพิธีกรรมแบบโบราณนะคะ นี่ค่ะ เหรียญก็เป็นเหรียญที่ไม่มีครุฑนะคะ
เรียบ
เป็นเหรียญบาทรุ่นธรรมดานี่เลย เพื่อเป็นการซื้อที่นะคะ
ตลับน้ำไหม?